ผมมาถึงที่มหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโกที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา สนใจเรื่องหนึ่งครับ นั่นคือคณะด้านของการบริหารงานทรัพยากรบุคคล หรือการพัฒนาทุนมนุษย์ครับหรือ Human Capital Center ที่นี่เองครับเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวพันกับเรื่องงานวิชาการ แล้วถือว่ามีความสำคัญระดับโลก หลากหลายนะครับที่มีบุคคลสำคัญที่อยู่ในแวดวงการศึกษามาเรียนที่นี่ แล้วมีโอกาสออกไปรับใช้สู่สังคมระดับสากลเนี่ยนะครับ ผมเรียนตรงๆว่าที่นี่ไม่ธรรมดาครับ การที่พวกเราได้มีโอกาสเดินทางมาที่นี่อยากจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวพันกับเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ การพัฒนาทรัพยากรบุคคล หรือแม้แต่เรื่องของการพัฒนาองค์การให้สู่ความสำเร็จผลเนี่ยนะครับ ที่ซานฟรานซิสโกหรือมหาลัยแห่งนี้เนี่ยนะครับพยายามอยากจะบอกพวกเรานะครับว่าการที่เราจะเติมเต็มความคิดความรู้ หรือเอากระบวนการในด้านของการจัดการในเชิงการพัฒนาทุนมนุษย์เนี่ยนะครับจะต้องอาศัยเรื่องของทฤษฎีเข้ามาเกี่ยวข้องบางส่วน การที่ทรัพยากรบุคคลในเมืองไทยเราเนี่ยนะครับมีกระบวนการการจัดการในเชิงการบริหารหลากหลายครับเราใช้กระบวนการคิดจากต้นแบบอย่างเช่นมหาวิทยาลัยแห่งนี้ แล้วการที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นต้นแบบต้นน้ำให้กับทางหลาย ๆ มหาวิทยาลัย เปรียบเสมือนกับองค์กรหลากหลายครับที่ใช้กลยุทธ์กระบวนการต่าง ๆ ไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสังคมไทย มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาก็เช่นกันครับพยายามรังสรรค์ผลงานที่จะสร้างคนจากภูมิภาคกลับคืนสู่สังคมระดับสากล มหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นไม่ธรรมดาจริงครับเพราะมีเครือข่ายภาคีทั่วโลกเลย สิ่งเหล่านี้ครับทำให้เราได้เห็นนะครับว่าการที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ได้มีโอกาสมาสัมผัส มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้รวมทั้งมาศึกษาความรู้นอกห้องเรียนทำให้คนเหล่านี้นะครับสามารถกลับคืนสู่สังคมโดยใช้สติปัญญาให้เกิดความรับรู้สูงสุดครับ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC จะเข้ามาสู่สังคมในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับวันที่ 31 ธันวาคมปี 2558 มหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นก็พยายามรังสรรค์ผลงานที่จะเกิดขึ้นก็คือสร้างคนให้สู่สังคม AEC หรือประชาคมอาเซียน อย่างน้อยคือเอาคนที่ออกมาจากมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นมีคุณูปการสู่สังคมครับ การบริหารงานทรัพยากรบุคคลในปัจจุบันเลยเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวครับใกล้ตัวแล้วก็หาไม่ได้ยากเย็นมากมายนักนะครับ การที่พวกเรามาที่อเมริกาครั้งนี้มากกว่า 14-15 วันเนี่ยนะครับอย่างน้อยคือเอาความรู้กลับคืนสู่สังคมระดับประเทศไทย และแน่นอนครับพี่น้องชาวไทยต่างๆ คงจะรู้นะครับว่ากระบวนการคิดเรามีกล่องความคิดเรามีกรอบความคิดนั่นคือกล่องความคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงไทยเราครับแล้วก็สมเด็จพระราชินีนาถสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่ง เราต้องเรียนตรงๆนะครับว่าต้องเทิดทูนในชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ครับเอาละครับวันนี้ทั้งวันนะครับพวกเราได้ เติมเต็มความรู้ความคิดประสบการณ์หลากหลายครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาสัมผัสที่มหาลัยซานฟรานซิสโกแห่งนี้นะฮะเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคงได้เป็นประโยชน์กับประชาชนคนไทยทั่วประเทศครับอย่างน้อยคือนักบริหารงานบุคคล เจ้าของธุรกิจต้องนำไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดครับวันนี้เราจะพาท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศอื่นๆนอกจากนี้นะครับว่าที่นี่เขามีอะไรกันบ้างนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ